สวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับผม อ่าวันนี้ มาครับเรียนเชิญเรียนเชิญพี่ๆน้าๆอาๆทุกท่านนะครับ นะฮะเรียนเชิญมาดู สิ่งหล่อๆสวยๆงามๆนะครับผมวันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากคลองสิบห้านะครับคลองสิบห้า มาจัดชุดยีราฟแคระตัวเตี้ยนะครับยีราฟแคระตัวเตี้ย นะครับวันนี้เปิดศักราชประเดิม ชุดล้อแปดนิ้วครึ่งกันไปเลยนะครับวันนี้จัดชุดเสมอ กับตัวรถนะฮะเข้าดงเข้าด่านสบายสลับล้อได้สี่ล้อเลยนะครับผม แปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อเลยนะครับอ่า นะฮะรอๆแบบนี้ตัวนี้แปดนิ้วครึ่งยังเป็นงานสติกเกอร์อยู่นะครับงานหยอดแดงยังไม่มีมานะครับผมนะฮะมาดูกันใกล้ๆนี่ครับ นี่ฮะ ที อี สามเจ็ด แปดนิ้วครึ่งนะครับออฟสามสิบทั้งสี่ล้อเลย นะครับใส่กับยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ ก็ของแถม ปกติแถมตาม มาตรฐาน ฝาครอบเบรก ปลอกกันสั่นน็อตล้อจุบลม ถ่วงล้อพร้อมนะครับผม นะฮะแล้วก็ ด้านหลังก็ พ่นสีกันสนิมให้เรียบร้อย นะครับนี่ฮะ แล้วก็คุณลูกค้าก็ เพิ่มในส่วนของฝาปิดดุมเข้ามานะฮะฝาปิดดุมสีน้ำเงิน ก็ตัด กันไปตัดสวยๆกันไปแบบนี้นะครับ พี่มีนะท่านไหนนะฮะขับตัวเตี้ยอยู่อยากได้แบบล้อแบบกำลังดีกำลังดีเข้าด่านได้สบายๆนะครับแนะนำเลยครับแปดนิ้วครึ่ง แปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อแบบนี้เลยครับพี่วสันต์ นะครับ แบบนี้เลย ล้นเต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งนิ้วนะครับแต่ก็ไม่ขัดหูขัดตาลุงจ่าแน่นอนนะครับ อ่าแปดนิ้วครึ่งนะครับ พี่มีนะท่านไหนนะฮะที่เป็นรถตัวเตี้ยนะฮะอยากได้แบบล้อไม่ล้นมาแล้วนะครับแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อเลย นะครับแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อเลย ครับกับสายตัวเตี้ยนะฮะเพราะว่ารถตัวเตี้ยเนี่ยไม่มี เอ่อโป่งล้อคือโป่งล้อเล็กอะครับไม่มีคิ้วล้อเหมือนรถตัวสูงนะอันนั้นรถตัวสูงก็จะมีคิ้วล้อแบบนั้น นะครับผม นี่ฮะ รอรอสลับยางได้นะครับแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อออฟเซ็ตสามสิบครับผม นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ เข้าด่านนี่ไม่ขัดหูขัดตาขัดใจลุงจ่าแน่นอนครับผม แบบนี้เลย นะฮะ ก็ ถ้าโดนจับเรื่องล้อล้นก็มารับค่าปรับที่ผมได้เลยขอบคุณครับพี่วสันต์ขอบคุณพี่วสันต์บอกสวยสวยนะฮะขอบคุณมากครับผม นะฮะ แปดนิ้วครึ่งสี่ล้อนะครับผมอ่าวันนี้เปิดตัวกันแล้วนะฮะ เปิดตัวประเดิมชุดแรกกันเลยนะฮะ ก็พี่เบียร์นะท่านไหนสนใจนะเรียนเชิญได้เลยครับมาที่ร้านได้เลยยังมีสต็อกมีรออยู่ นะครับผมนะฮะมาดูด้านขวามือประมาณนี้ครับผม นะฮะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ มีกันทุกแนวทุกสไตล์นะครับล้อล้นล้อไม่ล้นหล่อได้เหมือนกันนะครับผมยีราฟแคระยีราฟตัวสูงนะครับถ้าเกิดเป็นยีราฟตัวสูงเนี่ย เอ่อถ้าเป็นพวก ดีแม็ก เนี่ย ล้อเขาก็จะพอดีกับซุ้มล้อพอดีนะครับผมมันก็ดูไม่ล้นจนเตะตานะครับดูเข้าท่าเข้าทางเข้าทีเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเตี้ยตัวเล็กเนี่ย แน่นอนครับถ้าใส่เก้าครึ่งสิบครึ่งมันก็จะ เอ่อมีล้นออกมาบ้างเพราะเพราะว่าเนี่ยเพราะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันนี้มันนิดเดียวเองนะครับมันนิดเดียวเอง ก็เลย โรงงานก็เลยผลิตแปดนิ้วครึ่งออกมาแล้วครับแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อเลย นะฮะ พี่แม่ท่านไหนสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะฮะ ความละเอียดนะฮะผิวงานสเปคงานเหมือนกันเหมือนกับแปดนิ้วครึ่งเออเหมือนกับเก้าครึ่งสิบครึ่งเหมือนกับหยอดแดงแน่นอนนะครับผมการยิงทรายความละเอียดของเอ่อผิวงานนะครับแล้วก็การปั๊มตัวหนังสือนะฮะตัวเด่นรอยนูนอย่างเด่นชัดไม่มีปั๊มขาดนะครับผม นะฮะแล้วก็การไดขอบนะฮะไดขอบก็เงาเหมือนกัน นะครับแบบนี้เลย นะฮะ พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับ มีทางเลือกให้อีกแล้วครับเพิ่มทางเลือกให้เพิ่มทางเลือกความหล่อให้นะครับแปดครึ่งทั้งสี่ล้อนะครับแปดครึ่งทั้งสี่ล้อ นะครับ มาได้เลยมาได้เลยจัดหล่อให้เลยนะครับจัดหล่อให้เลย นะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะฮะให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ โอเค งานหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆนะฮะมีมาเรื่อยๆนะครับผม นะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณครับพี่ชัยพลขอบ